พลอยสตาร์ หลากสีนะครับเม็ดนี้ เป็นของบางกะจะแท้เก่านะครับ บางกะจะแท้เก่า เม็ดนี้74กะรัตนะครับ เป็นออกสีเขียว ออกสีเขียวสี เหลืองอมเหลืองสีน้ำเงินมีหลายสีสีเทา พลอยสตาร์ไซส์ใหญ่ พลอยสตาร์ไซส์ใหญ่
นอนกด
สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยสตาร์ ไซส์นี้ก็ใหญ่ พลอยสตาร์จันแท้นะครับ